คุณผู้ชมไปดูสีสันโอลิมปิกเกมส์ก่อนที่จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่าแค่กระเป๋าที่มีการแจกให้กับนักกีฬาแต่ละชาติที่เดินทางมาร่วมแข่งขันแล้วเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าสร้างฮือฮาอย่างมาก เพราะว่าในกระเป๋ามีของที่นักกีฬาเห็นแล้วว้าวทั้งนั้นเลยครับ คลิปนี้ครับ การ์ตูนวันวิสาเอื้อวิริยะโยธินนะครับ นักเทเบิลเทนนิสสาวไทยโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ครับ รีวิวสิ่งของที่ทางฝ่ายจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสฝรั่งเศส แจกให้กับนักกีฬาทุกคนนะครับ โดยในคลิปเนี่ยก็ยังมีหญิง-สุธาสินี เสวตบุตร ทิพย์อรวรรณพรนัง และบัวจินนิพาเสวตรบุตร ร่วมรีวิวด้วยครับ ทีนี้เปิดถุงผ้ามาเจออะไรบ้าง เจอโปสการ์ดครับเจอกระบอกน้ำ กระติกน้ำ กระเป๋าคาดอก แต่ที่เรียกเสียงฮือฮาอย่างมากก็คือในกระเป๋าผ้ายังมีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนแบบพับได้ครับ ที่ด้านหลังเครื่องเนี่ยเป็นสีทอง มีการพิมพ์ลวดลายพิเศษครับ เป็นสัญลักษณ์การแข่งขันโอลิมปิกในครั้งนี้ครับ ซึ่งการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้เนี่ยจะมีนักกีฬาจากทั่วโลกเดินทางเข้ามาร่วมแข่งขันประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนนะครับโทรศัพท์มือถือทุกเครื่องที่นักกีฬาได้รับแจกเนี่ยมีบัตรกดเครื่องดื่มฟรีครับที่ตู้จำหน่ายอัตโนมัติซึ่งตั้งอยู่ทั่วหมู่บ้านโอลิมปิกนะครับจะมีตั๋วโดยสารปารีสฟรีไม่จำกัด แล้วก็สามารถแปลภาษาแบบเรียลไทม์ได้ สิบหก ภาษา แล้วครั้งนี้ครับนักกีฬายังสามารถนำสมาร์ทโฟนนี้นะครับที่ได้รับเนี่ยไปถ่ายเซลฟี่บนโพเดียมได้อีกด้วยครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครับที่มีการอนุญาตแบบนี้นะครับส่วนคลิปนี้เป็นมุมกาแฟในบ้านพักนักกีฬาครับพาไปดูฮะนักกีฬาได้โพสต์ลงใน ติ๊กต็อก ครับก็จะเห็นว่าการตั้งเครื่องชงกาแฟ เอาไว้ให้กับนักกีฬาซึ่งตรงกลางเนี่ยนะครับมีที่พักของนักกีฬาแล้วก็มีตู้แช่ไอศครีมมีนมมีขนมต่างๆอยู่เยอะแยะไปหมดนะครับ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ครับจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งในส่วนของทีมชาติไทยก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็คือชุดพิธีการของเรานะฮะที่เป็นผ้าไทยผ้าไหมสีฟ้าที่บอกว่าลักษณะมันคล้ายๆกับชุดใส่ร่วมงานระดับตำบล ล่าสุดเนี่ยทางการ์ตูนวันวิสาก็โพสต์ภาพที่ทีมนักกีฬาเทเบิลเทนนิสของไทยนะครับนำเสื้อตัวดังกล่าวมาใส่คู่กับกางเกงช้างโดยระบุข้อความว่านำมาใส่ด้วยกันก็ดูสวยดีซึ่งก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดความเห็นแล้วส่วนใหญ่ก็เข้ามาให้กำลังใจนะครับ